องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ร่วมกับสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย และสมาคมขัวศิลปะ จัดกิจกรรมบ้านศิลปินในสวนศิลป์ มหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย สองพันยี่สิบเอ็ด Chiangrai Flower and Art Festival สองพันยี่สิบเอ็ด แสงสีในดินแดนมหัศจรรย์ ณ สวนไม้งามริมน้ำกก โซนศิลปะ ศูนย์ราชการฝั่งหมิ่น อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย นายภาสกร บุญยรักษ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม บ้านศิลปินในสวนศิลป์ มหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย สองพันยี่สิบเอ็ด โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ร่วมกับสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย และสมาคมขัวศิลปะ จัดกิจกรรม บ้านศิลปินในสวนศิลป์ ภายในงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุน แสดงศักยภาพของศิลปินเชียงราย รวมถึงก่อให้เกิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เชื่อมโยงงานมหกรรมระดับชาติของจังหวัดเชียงราย ณ สวนไม้งามริมน้ำกก โซนศิลปะ ศูนย์ราชการฝั่งหมิ่น อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย โดยมีนางอาทิตธร วันชัยธนวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย นายสุวิทย์ใจป้อม นายกสมาคมขัวศิลปะ นางกัญจนาตุ้มกลีบ ผู้อำนวยการสถาบันศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม ร่วมในพิธีเปิดดังกล่าว ภายในงานมีงานแสดงแฟชั่นโชว์ ชุด The Art of Flower งานการออกแบบเครื่องแต่งกายจากเครือข่ายทางวัฒนธรรมและช่างฝีมือจากชุมชนต่างๆ ทั่วจังหวัดเชียงรายที่ได้รับแรงบันดาลใจจากความงดงามของดอกไม้และธรรมชาติ รวมถึงกิจกรรมการออกร้านศิลปะของศิลปินเชียงรายจำนวนกว่า ยี่สิบ ท่าน งานแฮนด์เมด กิจกรรม อาร์ตเวิร์กช็อป การแสดงบนมินิสเตจ และกิจกรรมทางศิลปะอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียน สองพันยี่สิบเอ็ด ณ สวนไม้งามริมน้ำกก จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า News ยี่สิบสี่ สถานีเพื่อประชาชน สุกัญวลีสุวรรณ รายงาน